ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็นี่นะ เออ อันเนี้ยผมสุ่มมา ยี่สิบสี่ ที แต่ไม่ได้อัดคลิปไว้ วันนี้จะมาล่าปีเตอร์ชไมเคิลนะ ก็ตั้งไว้งบไป สามสิบ ทีอ่ะ มันคงไม่ได้หรอก แต่ก็อยากได้อะ เพราะว่า ไอ ดี นี้ขาดโก ร้อยสอง ไอปฏิกิริยา เก้าหก ไอยืนตำแหน่ง เก้าเจ็ด มั้ง เอาเลยดีกว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาว เฮ้ย ได้ไหมเนี่ย <coughs> ไฟม่วงปุ๊บ หวย
やだやだやだや
เฮ้ยทำไมสีดำอ่ะเฮ้ย
だ。
เฮ้ย ทำไมขึ้นเนี่ย ขอ ขอ ยังไม่กล้าดูอ่ะ สองตัวไหม ผมไม่ดูนะ ผมไม่ได้ดูนะ ผมเป็นจออื่น แต่ขอเป็นแมนยูอะ ขอเถอะ เอ้ย สองตัว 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 สิบทีสองตัว ไอ้เหี้ย มันต้องงี้ดิ ไม่ต้องเติมเพิ่มนะครับ โอ้โห ได้ทั้งชไมเคิล ได้ทั้งอีพิก อะไรมันจะขนาดนี้วะ ไอ้เหี้ย คลิปสั้นเลย โอ้โห อุ้ย นี่ไง เด้งไปสองที ยาวไปครับ เพราะว่าผมเห็นแล้วนะว่าไฟซ้ายมือก่อนถึงชไมเคิลมันเป็นสีทอง เฮ้ย แต่มันเป็นสีดำมา เพิ่ง เพิ่งเคยเห็นนะ ปกติเป็นสีรุ้ง ไฮไลท์ปะ ไม่มี แต่คุ้มครับ ช็อตนี้บอกเลย โอ้โห สิบที สิบ โอ้โห ไม่อยากจะคุยว่ะ สิบทีสองตัว ดีไม่มาสามตัว อื้อหือ เป็นเรื่องพี่น้องเอ้ย ในที่อัพผมมีนะ เดี๋ยวผมทำรีวิวแยกดีกว่า ไหนว่า จี เค เปลี่ยน จี เค ก่อน อุ้ย เอาว่ะ ตัวอื่นไม่สน สนแต่ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมมาทำรีวิวแยกนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวมารีวิวให้ทั้งสองตัวเลย ไปก่อนครับ